ไปพี่น้องเดี๋ยวพาไปชม ค่ายสีส้มเขาบ้างนะครับผม คูโบต้านะครับค่ายสีส้มคูโบต้านะครับ เสียเบียดผ้าชมคูโบต้าแน่เนี่ย
นะครับเดี๋ยวพายูทูบเบอร์มารีวิว
<laughs> นี่ครับอันนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นรุ่นใหม่ป่ะครับเนี่ย
สองเจ็ดสี่ศูนย์
สองเจ็ดสี่ศูนย์ เอส นะครับ
แนะนำสินค้าจังหน่อยนะครับ
คูโบต้ารุ่นนี้เป็นจักสูบเสีย
สามสูบครับ
สามสูบ
ถามถามเพิ่นที่แล้วว่าถามผมเป็นยัง
รุ่นนี้จักแรงครับผมเนี่ย
อันนี้ครับ
รุ่นนี้จักแรงครับ
ยี่สิบเจ็ดแรงครับตามสเปครุ่นเลยครับ
ยี่สิบ อ๋อ
แมนครับ
ตัวใหม่ป่ะครับ
อ่าแม่นครับเป็นตัวใหม่นะครับตัวใหม่จะมีเอ็ดนะครับ
อ๋อตัวใหม่
เก่ารุ่นเก่าๆนี่จะถ้าเรามีเอ็ดมา
อ๋อตัวตัวใหม่นี่จะเป็น เอส นะครับผม
แม่นครับแต่เขาเห็นมาให้รองรับเติม บี ยี่สิบ ได้นะครับแต่สมมือนี่ บี ยี่สิบ บ่มีแล้ว
<laughs> เขามาขาย
บี ยี่สิบ บ่มีแล้ว
โอเคครับผมกะวันนี้ครับพารีวิวแบบคร่าวๆนะวันนี้
ได้พี่ดาวแถมทองครับพี่
อะไรก็ครับ
พี่ดาวแถมทองครับผม
<laughs> ฟรีดาวแถมทองมาสั่นเพนว่าช่วงนี้มีโปรนะครับฟรีดาวแถมทอง โอ้นี่ครับ ฟรีดาวแถมทองผู้ใดผู้ใดซื้อรถมือนี่ฟรีดาวแถมทองนะพี่น้องเออฟังมาซื้อกันครับ อันศูนย์อยู่ไหนครับไปไหน
บัวขาวก็มีครับ
อ๋อศูนย์คูโบต้าบัวขาวก็มีนะครับผมบัวขาวกุชินารายเรานี่เลยครับกาฬสินธุ์ นี่ครับอันนี้จะเป็น เอ็ม แปดแปดศูนย์แปด นะครับตัวนี้เป็นแปดสิบแปดแรงม้านะครับเทอร์โบชาร์จ เป็นสี่สูบเทอร์โบ อ่ะขามรุ่นไป หาเก้าแปดดีกว่า เพราะว่า เอ็ม แปดแปด นี่ไปทายมาดูแล้วครับนี่ครับเก้าแปดยังไม่เคยทายจักเชือครับพี่น้องเนี่ยสเปคเครื่องน่าจะเป็น ตัวเดียวกันนั่นแหละครับแต่ว่ามันจะไปเพิ่มอะไรนิดหน่อยในปั๊มมันนะครับ แต่ว่าไอ้ที่มันที่มันบ่คือกันได้พี่น้อง เอ็ม แปดแปด กับ เอ็ม เก้าแปด นะครับ ระบบหางข้างหลัง นี่ครับ แมนหรือบ่แมนหรือเปล่าน่าจะแมนเลยครับ นี่นะครับมันจะไม่เหมือนกันนะครับปั๊มท้ายปั๊มท้ายของคูโบต้า เอ็ม แปดแปด กับ เอ็ม เก้าแปด นะครับผม ก็เป็นกระบอกยกสองตัวคือกันนะครับเนี่ยครับตัวนี้มันจะเป็น ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะ แต่ อันนี้มันคืออย่างครับพี่ นี่ครับเพราะว่า เอ็ม แปดแปด มันไม่มี
เอส ซี วี ว่าวครับสำหรับต่อต่อพ่วง
อ๋อ
ก่อนต่อพ่วงต่อดำ
อันนี้เป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงครับ ที่ เอ็ม แปดแปดไม่มีนะครับผม
วาล์วเสริม วาล์วเสริม
อืม
ต่างกันอยู่ประมาณสามจุดนะครับคือหนึ่ง อ่าชุด เอส ซี วี วาล์วตัวนี้สองเครื่องยนต์สามเวท
อ๋อ
เวทถ้าเก้าแปดจะเพิ่มข้างละสองก้อนนะครับแปดแปดข้างละหนึ่งก้อน
อ๋อ อ๋อ นี่ครับ ต่างกันอยู่ประมาณสามจุดเขาจะเขาจะว่า เซลล์บนมาแปดแปดกับเก้าแปดต่างกันอยู่สามจุดนะครับ ต่างกันตรงนี้ แล้วก็เวท เวทตัวนี้จะเป็นก้อนเดียวนะครับ แต่ว่าคูโบต้าจะให้สองก้อนนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์เพิ่มมา สิบแรงม้าป่ะครับครับเพิ่มมาสิบแรงม้านะครับผม ที่เหลือก็คือกันเบิดครับพี่น้องเลย ยางกับสเปคยางก็โอ้ ยางน่าจะเป็น สามสิบคือกันนะครับสเปคสเปคพวก บ่ถึงร้อยเนี่ยครับยางก็สิประมาณนี้นะครับ นะครับ คูโบต้าของเขา นี่ครับต้องขอขอบคุณไปยัง เจ้าของค่ายด้วยนะครับผมแล้วก็เซลล์นะครับที่แนะนำ ผมนะครับ <laughs> ผมก็บ่เคยมารีวิวรถในงานแบบจังซี่นะครับผมก็รู้สึกว่า ตื่นเต้นอยู่นะครับตื่นเต้นตื่นเต้นเป็นครั้งแรกนะครับผม เวทหน้าให้ข้างละ เวทหน้าให้ขั้นละสองขั้นละสี่ก้อนนะครับนี่นี่ครับทั้งสองทั้งสองคันเลยนะครับ ทั้งสองรุ่นครับ เมื่อนี้ผมก็มารีวิวแบบเรียวๆนะพี่น้องเรียวๆเลยเรียวๆเลย เกียร์ใน อ่ะเดี๋ยวไปเมืองขั้นหนึ่งดีกว่า เกียร์มันน่าจะเป็นเกียร์หกเกียร์นะพี่น้อง จ้ะเดี๋ยวผมพาขึ้นไปชมข้างเทิง นี่นะครับผมเป็นเป็นหกเกียร์นะครับ นี่ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเกียร์นะครับผมเดินหน้าถอยหลังจะอยู่ตรงนี้นะครับเป็นเป็นเป็นปั๊ม shuttle นะครับ นี่ครับเขาเข่าตรงนี้ เข่าตรงนี้เวลาเขาจะเดินหน้าถอยหลังเขากับว่าตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าบ่รู้ว่า เกียร์ถอยเกียร์หกมันจะใส่ได้บ่นะครับผมก็บ่แน่ใจ นี่ครับระบบ หน้าจอ แต่ว่าบ่มีกุญแจเปิดให้มึงครับพี่น้อง เขาก็ รีวิวได้เท่านี้แหละครับผม นี่ครับมันจะมี คูโบต้าเมสซี่จอร์เดียนิวฮอลแลนด์นะพี่น้องโอ้ซีสกายดังนะมาร่วมตัวกันอยู่เมืองเดียว สุดจัดเลยอีดีครับผม อ่ะเดี๋ยวไปเมืองรุ่นอื่นกันต่อเฮา
น้ำมัน ยู ดี พี
เอาครับพี่น้องเดี๋ยวไปเมืองรุ่นอื่นกันต่อครับผม